สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับกลับมาพบกับพี่ๆนะครับเป็นประจำสำหรับคนที่ ติดตามผมอยู่ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับขอขอบพระคุณจริงๆนะครับ วันนี้ผมมีพระแท้พระดีพระสวยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยครบเครื่องจริงๆนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่จะบอกว่างามเลิศด้วยพุทธศิลป์นะครับและพุทธคุณนะครับก็ต้องตามความเชื่อนะครับเพราะว่ามีเกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับท่านมีชื่อเสียงอย่างมากนะครับพี่ๆพระรุ่นนี้คือพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกและรุ่นสุดท้ายนะครับพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกและเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่หาสุภโรนะครับแห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นพระที่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่ท่านจะละสังขารนะครับด้วยอาอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับเก้าสิบเก้า ปีนะครับ สังขารท่าน เก้าสิบเก้า ปีถือได้ว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานที่ มีอายุยืนยาวนะครับและก็มีท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับสายกรรมฐานนะครับสายป่าถือว่า อยู่ในยุคของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์สำคัญในสายวิปัสสนากรรมฐานสายวัดป่านะครับของประเทศไทยที่เป็นสืบทายาทธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสายตรงอย่างแท้จริงนะครับ และพระชุดนี้นะครับและพระชุดนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับจากพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบก ถือได้ว่าเป็น พระที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกรูปหนึ่งของ ภาคอีสานนะครับ และได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย ถือได้ว่าอ่าซึ่งซึ่งท่านพระอาจารย์สุริยันนั้นท่านก็มีความศรัทธาส่วนตัวกับหลวงปู่หานะครับมีภาพที่ หลวงปู่หาเมตตาไปเยี่ยมท่านที่วัดแล้วท่านก็เข็นรถเข็นผมพยายามหารูปอยู่นะครับท่านมีความใกล้ชิดกันนะครับพูดมายังขนลุกเลยนะครับท่านมีความใกล้ชิดกันนะครับก็อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยนะครับ ส่วนประวัติการอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับประวัติการปลุกเสกนะครับ โอเคตามที่ผมกล่าวมาว่าเป็นสุดยอดแห่งพุทธศิลป์นะครับสุดยอดแห่งพุทธศิลป์จริงๆเพราะว่ามีความสวยงาม มีความสวยงามนักพุทธศิลป์เนี่ยเขาจะเรียกว่าความอ่าเป็นศิลปะพูดง่ายๆนะครับ ก็คือรูปแบบรูปทรงเนี่ยนะครับต้องใช้ศัพท์สักนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นวัตถุมงคลเนาะนะครับเพื่อความไพเราะต้องบอกว่าเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ เป็นพระปิดตาโภคทรัพย์นะครับนะฮะอ้วนพุงพุ้ยเลยหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ความโภคทรัพย์นะครับ มีตะกรุดด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวจะพาชมทีละองค์นะครับนะครับ องค์อ่าถ้าเป็นองค์นี้นะครับเดี๋ยว ให้ดูกล้องก่อนนะครับ ถ้าตามใบก็จะบอกว่าเป็นเนื้อพญาเสือดำตะกรุดเงินคู่สะดือเพชรนะครับ เนื้อพญาเสือดำตะกรุดเงินคู่นะครับสะดือเพชรนะครับสะดือเพชรก็อาจจะอ่า <laughs> ผมไม่รู้ว่าเพชรเนี่ยเป็นเป็นยังไงแต่ว่าเป็นวัตถุที่เป็นแวววาวนะครับอ่าสะท้อนแสงแล้วมีความแวววาว นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นสะดือเพชรถือได้ว่าเป็นพระที่มีความสวยงามนะครับ พุทธศิลป์สวยงามถือได้ว่าเข้ากับยุคสมัย มีการพัฒนารูปแบบให้เกิดความสวยงามนะครับ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยนะครับอ่ามีความสวยงามอยู่ในตัว เนื่องจากเขาบอกว่าลายเสือนะครับ ก็จะมีลายเสือนะครับเห็นไหมครับ ถือได้ว่ามีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับ วัตถุมงคลนี้มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์อยู่ในตัวนะครับ ปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับผมเชื่อได้ว่าสักวันหนึ่งนะครับ มีความนิยมอย่างมากณขณะนี้ต้องเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะแห่งอีสานผมเคยเล่าแล้วนะครับนะฮะดูมือที่ปิดหน้านะครับนะฮะทำได้สวยงามมากนะครับ สะดือเพชรตะกรุดเงินคู่นะครับ องค์นี้เป็นนำฤกษ์หมายเลขหกนะครับอ่านำฤกษ์หมายเลขหกจะมีหลายแบบนะครับอ่ามีนำฤกษ์ธรรมดานำฤกษ์พิเศษก็จะเป็นมือทองคำตะกรุดทองคำนะครับ ผมก็มีอยู่หลายองค์ก็ปล่อยไปให้พี่ๆที่มีความชื่นชอบและศรัทธานะครับ อันนั้นคือนำฤกษ์พิเศษนะครับ อันนี้เป็นนำฤกษ์ธรรมดานะครับหมายเลขหกนะครับ จะมีแบบ นำฤกษ์ที่เป็นแถมยกลังก็มีสำหรับผู้ที่เหมาไปยกลังก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าผมเจอผมก็ไปตามบูชามานะครับ <laughs> ผมไม่ได้จองมานะผมก็ไปตามบูชา ถ้าเจอก็จะบูชามาแล้วนำมาออกคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับนำฤกษ์เลขหกนะครับมีความสวยงาม ตะกรุดเงินคู่สะดือเพชรนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงปู่หาสุภโร สุภโรนั้นเป็นฉายาของท่านนะครับอ่า นี่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วัดป่าสักวันตรงนี้จะเขียนไว้นะครับ ถือได้ว่า สวยงามนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ สะดือเพชรตะกรุดเงินคู่นะครับ หมายเลขหกด้วยนะครับ เป็นนำฤกษ์หมายเลขหก มีความสวยงามนะครับ สุดยอดแห่งพุทธศิลป์นะครับ สวยงามจริงๆหนาปึ๊กเลย พระนี่ล่ำมากครับ ล่ำบึกเลยนะครับ ดูครับ นี่ฮะอายลายเสือถ้าบอกพญาเสือเนี่ยนะครับ ก็จะเด่นด้านมหาอำนาจนะครับ เป็นมหาอำนาจ เสือก็มีมหานิยมอยู่ในตัวด้วยนะครับ ใครก็อยากจะเห็นเสือนะครับ ทั้งๆที่รู้ว่าน่ากลัวใช่ไหมครับ นี่คือความหมายของคำว่าพญาเสือ ก็จะแฝงทั้งโภคทรัพย์นะครับ ความหมายอยู่ในตัวของวัตถุมงคล คือความโภคทรัพย์ คือพระปิดตา แล้วก็เพิ่มอ่าเขาเรียกว่าเป็นศิลปะเป็นพุทธศิลป์ เช่นมีลายเสือนะครับ ก็จะเด่นด้านเมตตานะครับ เด่นด้านเมตตา ใครเห็นใครก็ต้องมองนะครับ พระสวยขนาดนี้ใช่ไหมครับ พระสวยขนาดนี้เนี่ยใครเห็นก็ต้องมองนะครับนะครับขอวางตรงนี้ก่อนนะครับ อีกองค์ครับนะสวยงามมากนะครับโอ้โห เป็นเนื้อทูโทนขาวดำนะครับ เนื้อทูโทนขาวดำ นะครับตะกรุดขาทองแดงคู่นะครับ ทูโทนครับเห็นไหมครับสุดยอดแห่งพุทธศิลป์ไหมครับเอาผมถามแค่นี้นะครับนะฮะนะฮะสุดยอดแห่งพุทธศิลป์นะครับ ดูครับนี่ครับ ดูครับเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยครับอันนี้ตะกรุดทองแดงคู่นะครับนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับทำให้พระเนี่ยเด่นเด้งออกมาเลยนะครับเป็น มีความสวยงามนะพูดง่ายๆนะครับอ่ามีมีความมีความนูนออกมาเลยนะครับเพราะว่าพระเป็นสองสีสำหรับองค์นี้นะครับพูดง่ายๆนะครับเอาง่ายๆเลยดูสั้นๆเลยครับดูครับและนี่ครับโอ้โหครับ นี่ฮะ หมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้านะครับพี่ๆน่าดูง่ายๆนะครับดูสั้นๆนะครับองค์นี้หมายเลขเก้านะครับดูไม่ต้องชัดมากก็ได้นะครับนี่ฮะหมายเลขเก้านะครับ ก้าวหน้านะครับเจริญรุ่งเรืองนะใครเชื่อศาสตร์ของตัวเลขใครชอบสะสมพระสวยไม่พอตัวเลขสวยด้วยนะครับก็จะเพิ่มความเป็นมงคลนะครับให้แก่ผู้ที่บูชานะครับ เลขเก้าครับไม่รู้จะบรรยายยังไง <laughs> นะครับไม่รู้จะไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับเลขเก้านะครับ นี่ครับเนื้อทูโทนครับดูดูความสวยงามครับ โอ้โห นะครับ ด้านหลังพื้นขาวนะครับแต่เนื้อองค์พระนี่สีดำ ก็ เพิ่มความเป็นมิตินะครับเพิ่มความเป็นมิติให้กับองค์พระนะครับผมเชื่อได้ว่า พุทธคุณนั้นครอบจักรวาลนะครับผมผมอันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับพี่พี่ว่าทั้งเกจิคณาที่เกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับทั้งหลวงปู่หาสุภโรด้วยพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบกพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยท่านก็เป็นพระนักพัฒนาแห่งภาคอีสานนะครับกำลังลงอ่าเสาอ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นเสาเป็นเสาเอกนำฤกษ์นะครับที่นำฤกษ์ที่กำลังสร้างพระใหญ่ที่วัดของท่านนะครับก็ถือโอกาสเชิญชวนไปทำบุญนะครับเพราะว่าพระใหญ่จริงๆนะครับสร้างเป็นศิลปะอ่า ทวารวดีนะครับถือว่าเป็นพระนั่งเมืองนะครับนั่งบัลลังก์นะครับดูจากแบบแล้วสวยงามมากนะครับก็ขอเชิญชวนไปร่วมบุญกับท่านนะครับ นะฮะ ยังยังยังไม่พอนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวให้ชมอีกองค์นี้ นะองค์นี้ก็นำฤกษ์เหมือนกันครับเป็นนำฤกษ์หมายเลขเก้านะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับโชว์ก่อนนะครับ <laughs> นะครับโชว์ก่อนนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับด้านหลังมีพระปิดตานำฤกษ์เลขเก้านะครับองค์นี้พิเศษนะครับมีพระปิดตาด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปในครั้งต่อไปแต่ขอให้อ่า ให้ชมสององค์นี้ก่อนด้านหน้านะครับพี่ๆนะครับมาให้ผมยัง <laughs> เอามาล่อไว้ก่อนนะครับนะครับพี่ๆหากจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับหากจะมีพี่ๆที่สนใจก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดต้องเป็นเบอร์โทรนี้เท่านั้นเพราะว่ามีบุคคลไม่หวังดีนะครับปลอม ไอ ดี ไลน์ผมนะครับแล้วก็ปลอม Facebook ผมในการขายวัตถุมงคลนะครับ โอ้ช่องใหญ่ไม่ปลอมมาปลอมช่องเล็กๆอย่างผมผมก็ตามไปด่านะครับบล็อกผมทิ้งแล้วนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ ผมเสียหายนะครับผม ตายตายนะครับนะก็เป็นบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับนะต้องเล่าทุกคลิปเลยนะครับว่ามีผู้แอบอ้างนะครับ มีผู้แอบอ้างนะอย่าไปหลงเชื่อนะครับนะครับ นะครับ สวยงามครับพี่ๆสวยงามนะครับ เป็นพระที่สวยงาม หากชอบทักกันเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ และเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วย โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ